I love getting compliments.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเด้อผมตอนนี้อยู่กับเกม SMASH LEGENDS กันนะครับผมโดยในวันนี้เนี่ยผมเราจะมาอยู่กับคอนเทนต์มาดามศูนย์ damage กันนะฮะซึ่งที่ทุกคนรู้เนี่ยก็คือถ้า
Because of the competition.
ulti ของมาดามเนี่ยผมมันจะมี perk หนึ่งเนี่ยผมที่ทำให้มาดามเนี่ยลด damage 80% หลังจากใช้ท่า ultimate นะฮะมันก็ลดไปเยอะแล้วนะผมบวกกับระบบ rune ต่างๆนานาทำให้ตอน
Wanting to know everything is the basis of research, isn't it?
นี้เนี่ย มันลด damage ได้ เยอะ มากๆนะผมถึงขั้นโดนศูนย์ damage เลยก็มีนะฮะซึ่งวิธีทำมาดามศูนย์ damage นะผมจะมี 3 ขั้นตอนดังนี้แต่จริงๆมีแค่ 2 ขั้นตอนเลยครับผมก็คือความสามารถกับ rune นะฮะอย่างแรกเลยก็คือความสามารถที่จำเป็นนะผมที่จำเป็นนะนั่นก็คือความสามารถอันนี้นั่นเองนะครับนี่เลยสกัดสกั้นตัวแปรนะฮะ <laughs> ลดการเสียหายที่ได้รับลง 80% เป็นเวลา 2 วินาทีหลังจากใช้ท่า ultimate นะครับผมก็คือเมื่อเรากดท่า ultimate ปุ๊บมันจะลดความเสียหาย 80% 2 วินาทีทันทีเลยนะฮะนี่คือขั้นตอนที่1นะผมแล้วก็ขั้นตอนที่2นั่นก็คือ rune นะฮะอย่างแรกเลยก็คือให้เราใส่ rune ในระหว่างยุทธศาสตร์เลิศล้ำนะฮะซึ่งเป็น rune ที่ หลายๆคนแล้วกันผมใช้คำนี้เรื่องผมหลายๆคนน่าจะเริ่มมีกันแล้วนะฮะเนื่องจากว่าน่าจะอัพ basic กันได้เยอะแล้วถ้ามีเวลาเล่นพอนะครับน่าจะเริ่มมีกันแล้วนะและก็ rune ที่ 2 ก็คือ rune นี้นั่นเองนะผมคึกขนองนะฮะถ้าคุณมี rune นี้ก็แสดงว่าคุณก็ต้องมี rune นี้เช่นกันนะครับซึ่ง rune นี้พวกนี้เนี่ยมันจะลด damage นะครับผมซึ่งอันนี้ก็ลด damage ได้สูงสุดมา 15% ใช่ไหมบวกกับอันที่อีก 20% ก็กลายเป็น 35% นะครับผมซึ่งรวมกับ perk นี้ก็จะกลายเป็น 115% ใช่ปะวะใช่แหละนะครับผม 115% นั่นเองนะฮะที่ damage จะลดลงไปนะครับผมทำให้นะผมปอนดามเนี่ยหลังจากใช้ท่าที่เบสเนี่ยมันจะโดนลดความเสียหายไปเยอะมากๆนะฮะแบบนี้เดี๋ยวผม test ให้ดูวิธี test ที่ง่ายที่สุดก็คือ test จาก ulti ของแฟร์นั่นเองนะครับผมโอเคผมรอแฟร์ให้มาเก็บ ulti ก่อนแป๊บนึงนะมานี่ลุกมานี่ได้ ulti แล้วเราสำหรับแฟร์โอเคแฟร์เปิด ulti ปับเอ้าผมไม่มี
That's rude.
ulti โอเคแฟร์มี ulti แล้วทุกคนดูนะ ฮึบ
How far can you go?
ตูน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 เห็นไหมเห็นไหม
Are you rebelling?
เรียบร้อยเป็นไงเป็นไงตอนนี้ก็86นะครับผม damage ของแฟร์เนาะ
That was unexpected.
มันจะลด damage ไปประมาณ 2 วินาทีหลักๆนะผมที่เราจะโดนศูนย์
It's good data.
damage แน่นอน 100% นะฮะ แต่ถ้ามี damage สูงๆกว่านี้อาจจะโดนก็ได้นะผมเคยโดนอยู่สักหลักหน่วยหลักเจ็ดหลักอะไรพวกนี้ก็ยังโดนอยู่นะฮะแต่ผมก็
You're quite
มันก็เป็นศูนย์อ่ะหลายๆที่จะเป็นศูนย์ damage นะครับผมนี่คือ วิธีการทำศูนย์ damage นะครับผม
You're quite something.
ขอแค่
You're going to be I'm busy right now.
อ่ะ 3 ขั้นตอนง่ายๆ หนึ่งเลยก็คือใส่
Can we do this later?
perk นี้นะครับผมความสามารถอันนี้นะฮะลด damage 80% 2ก็คือใส่ rune อันนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าต้องบังคับ2 rune หรือเปล่านะแต่ผมแนะนำให้2 rune ไปเลยแล้วกันนะฮะก็โดนไปอีกนะครับผมอีก 20% หรือ 35% นั่นเองนะครับขั้นตอนที่ 3 ก็คือกดใช้ ulti นะครับผม 3 ขั้นตอนนี้เท่านั้นคุณจะได้ลด damage ถึง 100% เลยทีเดียว 115% และ damage คุณก็จะได้รับ damage 0% นะครับผมพูดอาจจะกำกวมนิดหนึ่งนะฮะมาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเอาผล test ที่ผมว่าไปเล่นมาให้ดูนะผมว่าศูนย์ damage จริงๆอ่ะเป็นยังไงนะผมขนาดนะ
A psychopath?
ขนาด ulti ของนุยนะผมอันเนี้ ย
The sun feels warm.
ulti นุยที่ว่า แรงๆอ่ะยังเข้าศูนย์
Another nice day.
damage ทุกคน <laughs> อย่างเข้าเป็นศูนย์ damage นะครับผมบอกเลยว่าถึกมากๆนะฮะโอเคไปดู ศูนย์ <laughs> ตีหน่อยเข้าศูนย์ เจ็ดเจ็ด
โอ้เจ็บ
ไม่ตาย <laughs> สี่ damage ศูนย์
อุ้ยทำไมไม่ตีแรงจังวะ
ศูนย์ จากคลิป test ที่ผมลงไปนะผมอาจจะลงไปไม่เยอะนะผมเนื่องจากว่าผมเปลี่ยนวิธีการลงแบบใหม่ละกันเนาะก็ถ้าใครชอบแบบนี้ก็ลองพิมพ์ไว้นะผมอาจจะเปลี่ยนเป็นลงแบบนี้แทนนะฮะคือเอาตรงๆแล้วอ่ะอยากจะ test แบบเดิมมาแหละแต่ผมไม่มีเวลาอัดเนี่ยคือวันเนี้ยผมไม่ว่างนะผมแล้วผมรีบอัดรีบตัดมากๆนะฮะคลิปก็อาจจะสั้นนิดนึงนะผมทุกคนจะสังเกตได้จากการที่ผมพูดเร็วๆนะฮะเร็วๆมึนๆนิดนึงนะครับผมแต่ก็เอาเป็นว่านี่แหละนะผมนี่คือมาดามศูนย์ damage นะครับผมถ้าใครอยากทำตามก็ลองทำตามดูนะครับบอกเลยนะผมว่าถึกกว่าแทงอีกนะผมถ้าคุณเล่นคล่องๆเนี่ยกด ulti ได้บ่อยๆนะผมคือข้อเสียของตัว damage อันนี้มีอย่างเดียวก็คือเราต้องกด ulti ไงถ้าคุณเป็นคนที่กด ulti ได้บ่อยๆบอกเลยว่าคุณจะเป็นคนที่ถึกมากนะครับผมถึกแบบถึกจัดๆเลยนะฮะยังไงก็ฝากมาดามไว้นะผมเป็นอ้อมอกอ้อมใจหนุ่มสำหรับใครที่แบบว่าไม่รู้จะเล่นอะไรนะฮะและมีมาดามแล้วมี rune แล้วก็ลองเล่นกันได้นะผมมาดามศูนย์ damage นี้นะครับโอเคนะผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
ไอ้เฮ้